ดุ โอ้ยเด่นบ้านนี้มันดุ โอ้ยดุ ดุมากดูสิ โอ้ดุ ดุมากเลยเนี่ยดุมากพี่เหมียวพี่เหมียวพี่เหมียวคนสวย พี่เหมียวคนสวย ควิดควิดควิด ดูเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันดุมันดุ ดุมาก
แม่โอกับป๋าแวะเอากรงน้องหมาไปให้คุณป๋าที่บ้านค่ะ ก็เลยได้เจอขวิดกับเหมียว
เอาเอง
เราขึ้นรถเขาไปเป่าเอง
อ๋อ
คราวก่อนแป้งเขาไปเป่าเอง
ง่าย
เมื่อกี้ยังปากดีอยู่เลยเอ้ยกลับแล้วนะเหมียวคราวนั้นมาเหมียว โอ้แต่นานมากนะไม่ได้มาบ้านป่านานแล้ว
ไม่จำไม่ได้ครั้งล่าสุดอะผมมาทำไม
มันอยู่ในเนี้ยที่ป่าเขาเคยเอารูปผิดเด็กๆมา
เหรอ
เออ
เหรอเหรอ
ไม่เป็นไรแล้วไม่เห่าแล้ววะ ไม่เห่าแล้วโอ้โอ้
เออ ชอบให้เห่าเหรอ
เออ
เออ
พอดีป๊าเอารถปิกอัพใส่กรงไปค่ะ หรรษาพาเพลินก็เลยอดไปไว้คราวหน้านะคะ
เดี๋ยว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 มานี่ก่อนมานี่ก่อน ไปนั่งดีๆสวยๆยังไง นั่งดีๆสวยๆที่แม่สอนทำยังไง หาเพลินนั่งสวยๆแล้วหรรษา ไปนั่งสวยๆข้างๆพี่เพลินก่อน ไปนั่งสวยๆข้างๆนั่งสวยๆข้างๆพี่เพลิน นั่งสวยๆไม่ใช่นั่งข้างหน้าพี่เพลิน ไปนั่งกับพี่อ่ะพี่เพลินสวัสดีค่ะแม่ก่อน อ๋อ สวัสดีค่ะ เก่งมาก จิ๋วจิ๋วไปนั่งข้างๆพี่เพลินก่อนเร็วๆมาเดินมา เดินมาหาแม่ เดินมาหาแม่ก่อน อ่ะเร็วๆเดินมาอ่ะไปนั่งตรงนี้ นั่งลงนั่งข้างๆพี่เพลินก่อนอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเย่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 นั่งลงโทษนะคะใส่ไปใส่มานั่งลงพาเพลินพาเพลิน1 2 3 4 5 6เย่ ไปรอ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  วาย เช้านี้กินไอ้นี่กันนี่ Dog Enjoy Healthy Snack สู่ Skin and Coat บำรุงผิวหนังและเส้นขน นั่งดีๆหน่อยสิ โอ้โห จะเข้าไปทำไมตรงเป้าแม่เนี่ย อ่ะ พาเพลินอ่ะ ดีๆ อ่ะ จิ๋วเคี้ยวหมดยังคะ อ่ะหมดแล้วจิ๋วนั่งลงจิ๋วนั่งลงนั่ง นั่ง yes อ่ะ ไปรอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมอยากกินอีกเหรอพาเพลินอยากกินอีกเหรองั้นไปเอา น้องขาวในตะกร้าให้แม่เร็วปีบมา เร็วไปเอาน้องขาวในตะกร้านะ จิ๋วถอยพี่สิ น้องขาวนะน้องขาวในตะกร้าลูกในตะกร้า yes เก่ง จิ๋วแม่ง อะไรเนี่ยพี่เพลินเขาไม่มีสมาธิเลย หยุดไม่โดดไม่โดดไม่โดด เอาไปนี่ก็ได้กับเขาด้วยเอาไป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  นะให้สวบมันไปดมมัน ดูเห็นไหมอันนี้คือวิธีการชวนพี่เล่น แต่พี่จะเล่นไหม <laughs> หันษา เบาๆเดี๋ยวลูก พี่เขาหน้าไม่สวยเลยเนี่ย ฮะ จัดการมันพะเพิ่น ดู เฮ้ย อันนี้ปาเขาขึ้นมาส่งพอดีปาไปธุระ ก็เลยทิ้งลูกไว้ให้แม่โอ้สองตัวแต่จิ๋วว่ากินข้าวแล้วพาเพลินยังไม่ได้กินแต่จิ๋วว่ายังไม่ได้เช็ดเท้าเลยเนี่ยขึ้นที่นอนไปเนี่ย เออ มันลื่นอ่ะลูกแม่เอาแผ่นไอ้นี่ไปตากอ่ะ จิ๋วมันฉี่ใส่เปียก เดี๋ยวเราจะทำกันลื่นทั้งห้องเลยค่ะตอนนี้ยังไม่สะดวกที่จะจัดของ จะปูทั้งห้องเลยเพื่อว่าเซฟขาทั้งหรรษาและพาเพลินค่ะเป็นแผ่นยางกันลื่นแบบสำหรับน้องหมาขามีปัญหาเลยเนาะ อ่ะเล่นกันไปก่อนนะ ปุ๋งปุ้งแล้วแม่